ครับผมสวัสดีครับ มื้อนี้มาพ้ออีกแล้วครับ กับผมเอซังครับผม วันนี้มากักตัวที่ไต้หวันครับวันนี้มากักตัวอยู่ไต้หวันครับครับบรรยากาศกักตัวที่ไต้หวันครับ ซึ่ง ก่อนมาทำงาน หรือจะมาทำงานที่ไต้หวัน เราต้องกักตัวก่อน 14 วันครับผม ก็คือนี่บรรยากาศ ของกักตัวครับ มื้อนี้ก็มื้อที่4แล้วครับ เมื่อยครับกักตัวนี้เมื่อยครับ กินแล้วก็นอนนอนแล้วก็กินครับ สิเป็นบ้าก่อนครับ ก่อนที่จะได้ทำงาน ย่านเป็นบ้าก่อนครับ นี่ก็ห้องน้ำเฮาครับ บ่มีหยังหลายครับพี่น้องครับบ่มีแนวเฮ็ด ก็คือหาหมู่เว้าครับว่าซั่นสิเป็นบ้าก่อนครับ ครับเฮามาเบิ่งอาหารกันครับ นี่คืออาหารกักตัวครับ อาหารกักตัวที่ไต้หวันครับผม นี่นะครับ จะเป็นประมาณนี้ครับ นี่ จะเป็นข้าวกล่องนะครับเนาะ ในการกักตัวครับ ครับ นี่ข้าวเที่ยงครับ มากินข้าวกล่องไต้หวันครับ จะประมาณนี้นะครับเนาะข้าวกล่องไต้หวัน จะเป็นไก่แล้วก็จะมีผักครับส่วนมากจะเน้นที่ผักครับ กักตัวครับ มาเฮ็ดงานอยู่ไต้หวันครับ กักตัวแล้วมากินข้าวกับเอซังครับ นี่จะเป็น หัวไชเท้า จืดครับ กินเพื่ออยู่ไม่อยู่เพื่อกินครับ เราต้องอยู่อีกหลายมื้อครับเราต้องกิน กินเป็นแต่บ่แซ่บนะ แม่นครับ บ่แซ่บแต่ก็ต้องกินครับ จะประมาณนี้ครับ อาหารไต้หวันอะ ตอนเช้าก็จะเป็น ขนมปังครับ เที่ยงก็จะเป็นข้าวกล้องประมาณนี้ ตอนแลงก็ข้าวกล้องประมาณนี้ครับ แซ่บบ่ก็กินเพื่ออยู่ครับ ไม่ได้อยู่เพื่อกินครับ ปรับสภาพไปก่อนครับ จืดครับบ่มีบักพริกนะครับ หาหมู่เว้าหมู่ปากครับ อยู่ผู้เดียวสิเป็นบ้า นี่ครับ ห้อง อันนี้น้ำ อันนี้นะครับ จะมีประมาณนี้ ห้องบ่ใหญ่ครับ ห้องน้อยๆครับ ครับ จั่งใดเอซังก็ฝากไว้นะครับ ไผที่สิมาเฮ็ดงานประเทศไต้หวันครับผม ก็ต้องมากักตัวก่อนนะครับ ช่วงนี้ช่วงโควิดครับ เดี๋ยวเอซังขอกินข้าวก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ